สวัสดีครับร้านอาร์มออโต้ซาวด์ตาคีนครสวรรค์นี่อันนี้เรามากันที่ร้านใหม่แล้วนะครับนี่ ก็วันนี้พามาชมนะครับสองชุดนะครับ test ก่อนส่งลูกค้าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากชุดนี้เลย ชุดนี้จะเป็นชุดสิบนิ้วนะครับมินิคาราโอเกะนะครับสิบนิ้วชุดนี้ชุดนี้จบไปหนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทนะครับชุดนี้เป็นชุด sub โครงหล่อนะครับแม่เหล็กหนึ่งห้าหก power สองตัวนะครับ เซตนี้เป็นกาเทียทั้งชุดนะครับก็คือจะเป็นดอก sub กาเทีย power amp สองตัวกาเทียหมดนะครับ อ่ะอันนี้ก็ test เตรียมส่งลูกค้าอีกหนึ่งชุดนะครับเนี่ยพร้อมไฟหน้าดอกแบบนี้เลยนะครับสิบนิ้วโครงหล่อแม่เหล็กหนึ่งห้าหกนะครับสำหรับชุดนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทพร้อมฟังนะครับนี่มีมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ดิจิตอลให้ มี preamp เจ็ด band ให้นะครับเนี่ยแล้วก็ด้านหลังมี switching นะครับเนี่ย มีพัดลมระบายอากาศแล้วก็มี switching เก้าสิบแอมป์โมให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ก็เสร็จเสร็จแล้วนะครับพร้อมส่งลูกค้านะสำหรับชุดนี้ ชุดนี้ก็สนใจติดต่อสอบถามได้นะครับเบสแน่นนะครับชุดนี้ sub โครงหล่อหนึ่งแม่เหล็กหนึ่งห้าหกหนึ่งคู่นะครับแล้วก็กลางหกนิ้วสี่ดอกแหลมสี่ดอก power amp สองตัวนะครับ สองพันวัตต์กาเทียขับ sub แล้วก็เป็น ห้าร้อยคูณสี่นะครับ เอ บี ขับกลางแหลม อ่าแล้วก็มีมิกเซอร์ให้มี pre ให้แล้วก็มี switching ให้ด้วยชุดนี้ อันนี้ก็หนึ่งชุดนะครับเตรียมส่งแล้วก็อีกหนึ่งชุดครับมาดูชุดนี้อีกหนึ่งชุด อันนี้เดี๋ยวผมไปส่งลูกค้าที่อ่า สุพรรณบุรีชุดนี้ ก็ชุดนี้จะเป็นชุดอเนกประสงค์ตู้แยกนะครับหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับสำหรับชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับชุดนี้สำหรับชุดคาราโอเกะตู้แยกชุดนี้นะครับนี่เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรบ้างก็นี่ครับ เป็นตู้แยกนะครับหกนิ้วสองดอกแหลมสองดอกนะครับสองใบเป็นสี่ดอกแหลมสี่ดอกนะครับสองใบ แล้วก็ตู้ sub นะครับเป็นตัวอะคริลิกสิบนิ้ว เป็นตัวอะคริลิกนะครับสิบนิ้วอันนี้ก็เป็น sub ของกาเทียแม่เหล็กหนึ่งห้าหกนะครับชุดนี้ของเหมือนกันนะครับสำหรับสองชุดนี้ สิบนิ้วหนึ่งห้าหกกาเทียนะครับนี่ สองใบนะครับนี่ไฟสีส้มแบบนี้เลยนะครับสวยๆชุดแรกก็จะมี power สองตัวนะครับนี่เป็น เอ บี ขับกลางแหลมนะครับแล้วก็เป็น class D กาเทียสองวัตต์ขับ sub นะครับแล้วก็มิกเซอร์ฟรีนะครับนี่ แล้วก็ด้านล่างก็จะมี switching เหมือนกันครับ switching อันนี้ใช้ร้อยยี่สิบแอมป์โมนะครับเนี่ยชุดนี้ ก็มีไฟหน้าตู้แบบนี้เลยนะครับเนี่ย ด้านหลังก็จะมีปลั๊ก Speakon นะครับนี่แบบนี้ให้ลูกค้าหมดเลย ชุด rack power นะครับนี่ไฟพัดลมระบายอากาศนะครับเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับนี่ นี่ มีสายให้ลูกค้านะครับ เนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะแบบนี้นี่ อันนี้หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทพร้อมฟังนะครับแบบนี้เลยชุดสิบนิ้ว สิบนิ้วหนึ่งห้าหกนะครับสองชุดเหมือนกัน อันนี้ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเทปเตรียมส่งลูกค้าอันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับที่ร้านอันนี้ไปส่งลูกค้าที่สุพรรณบุรีนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันหน่อย อ่ะเดี๋ยวลองเพลงนี้เลยก็ได้ครับ เพลงที่ กระแสกำลังมาแรงตอนนี้นะครับ ไม่แน่จริง ถ้าเครื่องเสียงไม่แน่จริงเพลงนี้ จะเปิดนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังกัน อันนี้เปิดแค่นี้นะครับเสียงนี่ครึ่งเดียว
Rushing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle. Stranded, reaching out. I call your name, but you're not around. I say your
อันนี้เสียงที่เปิดเปิดจากชุดนี้ชุดเดียวนะครับชุดนี้เราเปิดไฟไว้เฉยนะครับเราไม่ได้เปิด
I need ya, I need ya, I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now. It's in my head, down in my bones. Got to be here when I need you the most. So don't let me, don't let me, don't let me down. Don't, don't let me down. Don't let me down.
ก็ชุดนี้ก็จะมีขาตั้งแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ย ชุดนี้บอกเลยนะครับ เสียงดีนะครับ เบสดีทั้งสองตัวนะครับ จะเป็นคนละแนวนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แล้วก็องศาเสียงค่อนข้างที่จะดีกว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้เสียงจะเป็นก้อนนะครับ เสียงจุกเป็นก้อนเลยชุดนี้ ก็หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทพร้อมฟัง ส่วนชุดนี้ก็ชุดแยกนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับ พร้อมฟังชุดนี้ พร้อมขาตั้ง พร้อมตัวคลินิกแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ แล้วก็รอติดตามชมนะครับ อี พี ต่อไป ชุดนี้ได้ชมแน่นอนนะครับ เป็นชุดใหญ่ สิบสอง นิ้วนะครับ Power Amp Slab นะครับ ตัวนี้ รอชมได้เลยสำหรับชุดนี้ แล้วก็อันนี้ก็เตรียมส่งลูกค้าอีกหนึ่งตัวเป็นมินิคาราโอเกะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีตู้มิโลนะครับ มีตู้มิโล ตู้อเนกประสงค์ สิบสอง นิ้วอีก ก็เดี๋ยวรอชมได้เลยนะครับเนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คิวว่างนะครับ จองคิวได้เลย ก่อนปีใหม่นะครับ ก็ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รอติดตามชม อี พี ต่อไปนะครับ ชุดนู้น แล้วก็เดี๋ยวจะมีชุดมิดโลอีกหลายๆชุดนะครับ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วยนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ TikTok Facebook นะครับ YouTube แฟนเพจ Facebook นะครับ สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับสองชุด สองแบบ สองสไตล์นะครับ ราคาต่างกัน สนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีครับ